เฮ้ยแชง
ใช่อันนี้ก็ได้ใจใหญ่แจ็คครั้งแรกเลยนะ
ไอ้แจ้ง SC มึงตกไปจาก4จักรพรรดิแล้วอ่ะ ถ้ามึงกลับมาแล้วมึงไม่ทำให้มันแบบขึ้นไป1 ใน 4จักรพรรดิกูผิดหวังกับตัวมึงมากเลยนะไอ้แชง
จำได้คันนี้
อะ ถ้ามึงกลับมาแล้วมึงไม่อยู่จุดเดิมกูเสียใจมากเลยนะ แอดมินเขาคงร้องไห้อ่ะไอ้เหี้ย
คุยดีกับมึงหรอกไอ้เหี้ย
อะไรอะไรอะไร อะไรวะ
กูจำรถคันนี้ได้ไอ้เหี้ยรถคันเนี้ย
แม่งนั่งสี่ปืนบวกห้าอยู่สี่คน กูจำขึ้นใจเลยวันนั้นอ่ะ
คันไหนคันไหน
คันนี้แหละคันนี้แหละ
อยู่กับกลุ่มเอซเลยคันเนี้ย
อ๋อตอนมันเป็นตำรวจอ่ะเหรอ
ไม่ตอนที่มันกระทืบเราเนี่ย
ตอนกระทืบเราอ่ะ
ผมแค่ทำหน้าที่ครับ
หน้าที่เหี้ยอะไร
ผมไม่เคยบัฟ
เดี๋ยวกูทำหน้าที่ด้วยเดี๋ยวกูหน้าที่บ้าง
ฮะ
แจ็คมีอะไรมีอะไรบอกบ้างมีอะไรบอกมันปะ
ไม่เป็นไรจะบอกเตรียมตัวไว้ดี
โอเคครับ
ๆถึงคิวมึงละ
เย้
ผมคิวไหนอะผมคิว
ชิว
สองครับ
ชิวชิวคิวครับ
เขาไม่ได้ตีใครนานแล้วด้วยกูจะบอกให้เขาไม่ได้ตีใครนานแล้วด้วย
มึงละลื่นไปมึงละลื่นไปเลยกูให้มึงละลื่นได้เต็มที่อ่ะ
ปล่อยผมทีเถอะ
เย้
กูชอบมึงว่ะไอ้เหี้ยเอากูเลยว่าวันนี้วะ
แจ็คนึกถึงน้องด้วยแจ็คแจ็คอย่ารีบอย่ารีบ
แจ็คไอ้เหี้ย มันบอกว่าอะไร
เอาแน่มันเอาแน่กู
มันบอกว่าอะไรเมื่อกี้บอกว่าอะไรกูไม่ได้ฟัง
บอกให้
มันบอกว่าปลดปล่อย
ทีมันบอกปลดปล่อยผมทีเถอะ
เหี้ย
ดีเด้ออยากโดนว่า
ได้เด็กเหี้ย
พูดอ่ะลุงจะพูดทำไม
พูดได้มันพูดมันพูด
เหี้ยแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เหี้ย
ตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้จริง
มันแบบอารมณ์แบบกูไม่ได้กลัวมึงอ่ะมึงก็มาเหอะเร็วๆเหอะ
กูชอบว่ะไอ้เหี้ยที่มีคนแบบนี้อย่างมึงเนี่ยไอ้เหี้ยขอให้เป็นทุกแก๊งนะไอ้สัตว์
ขอให้อย่าแผ่วนะไอ้เหี้ย
เคี้ยวเลยว่ะมันเคี้ยวเลยว่ะมันเคี้ยวเลยว่ะเหี้ยเอาแม่งเลยดีกว่ามั้ง
เด็กในแก๊งเรายังติดบินโรงพยาบาลอยู่เลยแจ็ค
พูดด้วยจุดพูดด้วยว่ะจุดพูดเอาเรื่องเอาชัยด้วยว่ะ
ได้
เย้ จุดพูดเรื่องเอาชัยด้วยว่ะไอ้เหี้ย
ได้ตัดลงกูแน่เหี้ย
จุดพูดด้วยว่ะบอกมาสักดีเด้อเปิดปืนดีเด้อ เหี้ย
เปิดเลยพี่
เย็นน้องมึงจะเย็นเก็บความแค้นไว้มึงจะเย็นรอพวกกูกลับมาก่อน
ใจเย็นใช่
ผมขอความแค้นผมไม่เกิน2 วันแค่นั้น
กูอยากรู้ว่าไอ้เหี้ยตัวไหนปากดีแก๊งเนี้ย
ก็ตัวหัวหน้ามันเมื่อกี้ไงที่พูดอ่ะ
มันพูดเนิบๆแต่
ไอ้คนอื่นด้วยคนอื่นด้วยคนอื่นด้วย
แสดงว่าของมันมั่นใจมากแล้วมันจะสู้กับเราได้อะตอนเนี้ย
เออของอะไรเยอะเงินแดงเงินแดงน่ามีไม่ต่ำกว่า20 ล้านอ่ะพี่คิดว่า
อันนี้จริงเพราะ
มันไม่เคยตีใครเลย
มันรวมประมูลรถปะ
มันไม่เคยตีใครเลย
รอบที่แล้ว
ไม่ร่วมไม่ร่วม
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเลย
หนาๆเงินหนา
ก็20 ล้านที่กูยืมมาก็มาจากแก๊งนี้แหละ
ไอ้เหี้ย
จ่ายไปแล้วด้วยจ่ายไปแล้วด้วย
ไอ้เหี้ย
เจอ แล้วก็จะแค่หยอกๆแหละ
ไปหาดูดิไป
แต่เอาจริงละ
เหี้ย
มันน่าเล่นบ้านลุง
โอเคปะ
ว่าอะไรเก็บอ่ะ เหี้ยโคตรมันน่ะ เหี้ยโคตรชอบอ่ะเนาะไอ้เหี้ย กูอยากแบบล่วงมากูอยากแพ้อ่ะไอ้เหี้ยแต่ทำให้กูแพ้แบบสมศักดิ์ศรีเถอะ มีแก๊งไหนบ้างวะ
ผมว่ามันก็มันก็มั่นใจตัวเองอยู่นะถ้ามันพูดอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย เออมันแสดงว่ามัน40ออนตลอดชัวร์
ใช่ใช่ ปลดปล่อยผมทีเหอะโอ้โหกูไม่เคยเจอใครพูดอย่างนี้มานานละ
เออเออ กูบอกเลยน่าจะบัฟมันว่ะดูทรงจากแม่งพูดแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเองครับพี่ เราน้องเราฟาร์มสักกี่ชั่วโมงเนี่ยครับลุง12 ชั่วโมง
วันหนึ่งไหมพี่วันหนึ่ง
ไม่ก็ฟาร์มไปอ่ะเพราะว่าตอนนี้เราเปิดไม่ได้เดี๋ยวเราก็จะหยุดกันแล้วไงแจ็คเหี้ยยับเลยนะ
ผมแค่ผมจะหมดอะดิทั้งนั้นอะ
มันก็ต้องทำอ่ะเก็บไว้ก่อนไอ้เหี้ยยังไงมันก็ได้อยู่แล้วความแค้นอ่ะไม่หมดหรอก คนมันแค้นอ่ะมันจำฝังใจสัตว์ ไม่ใช่แบบวันสองวันหาย ใครบ้างไอ้เหี้ยวันสองวันหายไม่มีหรอก
เฮียเจไดบอกไม่อยากไปคอนเสิร์ตเลยว่ะเดือนหน้าเฮียอยากหยุดว่ะ
จริง
ทำงานเถอะน้องไอ้เหี้ยค่อยว่างค่อยมาเล่น คอนเสิร์ตเยอะจัดเลยเหรอช่วงเนี้ย
เดือนหน้าพี่เดือนหน้ายับเลยอ่ะ
อืม
โอ้โห
20 งาน
คอมึงแตกแน่เฮียกูบอกเลย
รออะไรอะพี่
20 งาน20 วันปะ
คอมึงก็ไม่ไหวแล้วตอนนี้
ใช่ใช่พี่
แล้วถ้าคอมึงไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมเสียงหายหาย
เล่นคอนเสิร์ตเพิ่งเสร็จพี่
โอ้ยเหี้ย ตอนแรกไม่เป็นนะพอเริ่มพูดเยอะๆแล้วเริ่มเป็นอ่ะ
เสียงมันเหมือนใช้เสียงเยอะ
ผมตะโกนไงพี่เวลาเล่นอะ
บอกเลยแล้วแก๊งเนี้ยเราไม่เคยตีมันด้วย กูไม่รู้ว่าลิ้นตัวไหนมันดีอะลิ้นอะ โดนด่าเสียแน่ไอ้เหี้ยเจด
โอ้กูด่าเสียเพื่อนมึงรอเลย โดนกูแน่นั่นแหละ
มันอุ้มในเมืองวะ ไม่มี
เมืองนอกเมืองวะ
คันหูอะ
มีเคสเปย์อยู่อะ
คันหู
ตำรวจ14เฮีย
ไม่รู้เป็นเอา ไม่ไหวหรอก
ตำรวจอะ
หมายถึงตำรวจครับ
ใช่ตำรวจไม่ไหว
แต่รถมันยังไม่พอนะลุง
เออหลักหลักโอเคน้อย
มีแค่ไม่กี่คันในมั้งที่แบบโหดๆอะแท็ก48 ขอซ่อมรถกัน
ให้ได้อะไรประมาณเนี้ย ให้ตีได้ มึงจะให้เขาฟาร์ม2 ปีเลยหรือไงไอ้เหี้ย
เออ เดือนเดียวก็โหเหลือแหล่แล้วหมดเลย วันเนี้ย
ไม่ถึงอะไรวะเดือนเดียว
น่ารักมากน่ารักมาก
เสาร์อาทิตย์ไงเสาร์อาทิตย์
มากมึงน่ารัก
ไอ้เรื่องสูตรอะ
กูไปเจอคนหนึงแต่งตัวหน้าเหมือนมึงอะยืน
มันฟาร์มแป๊บเดียวก็มันก็พร้อมแล้วเอาจริงอะถูกป่ะ
ใช่พี่
คนมันเยอะนะเสาร์อาทิตย์
เหมือนเด้อะไอ้เหี้ยเด้จัด
ขึ้นดิ
มันไม่เยอะแล้วก็40 คนอะมาขนาดนั้น40 คนแล้ว
ไปดอลงไปดอไหม
ฮะ
ไปดูก่อน
อะไรนะ ไปก็ได้ไปดอก็ได้ไปตี
ตีสี่
4แล้ว
เดี๋ยวจะไปไหนมือนอนไปน้องไปพักเสียงไป
ใช่
ไปกันเถิดพี่
เหมือนมึงฝืนอ่ะไอ้เจไดเหมือนมึงฝืนน่ะน้อง ไอ้เหี้ย
ฝืนไอ้เหี้ยเจมันฝืน
วันนั้นมันกลับมามันก็ดีเลยเปิดคอมเล่นเลยวันนั้นอ่ะที่มันกลับมาคอแม่งแตกอ่ะผมได้ยินเสียงโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
คือมึงไม่เคยเล่นเกมมาก่อนใช่ไหมไม่ค่อยได้เล่นเกมใช่ไหม
ไม่พี่
ติดเลยเนี่ยกูว่ามึงติดงอมแล้วเนี่ย
รออะไรพี่งอมจัด
อีกโลกหนึ่งปะ
อันนี้มึงมีแฟนยังเนี่ยเจ
ยังพี่
ยังใช่ปะ
สาวสาวโดนกูตุ๋ยอะ
สาวโดนกูตุ๋ย
ยาลาเนกา
แล้วมีคนจีบเยอะป่ะมีคนจีบเยอะป่ะ ถามจริงถามจริงถามจริง
ก็ ไม่
หรือว่ามึงไปจีบเขา
จีบไม่ค่อยมีเลยเขาทักมาก็มีอยู่
แล้วมึงไปจีบเขาใช่ไหม
ถ้ามึงชอบมึงจีบเองหรือว่าไง
จีบก็มีบ้างครับพี่ ถ้าผมชอบเหรอ ผมก็จะ
อันนี้มึงไม่เคยคบใครเลยเหรอ
ก็เคยครับ แต่ว่าผมก็แบบไม่ชอบเปิดเผยเท่าไหร่
เขาถามแล้วว่าแบบมีคนแบบคนดงคนดังอะไรทักมาจีบปะ
เนี่ยไอ้เหี้ยคือนักข่าวมาเนี่ยได้ข้อมูลที่อะไรเยอะมากเลยนะเนี่ยจากกูเนี่ย ถาม
มีอยู่ปะมีอยู่ปะแบบคนดงคนดังอะไรเงี้ย
ก็มีอยู่พี่
เฮ้ยเหี้ยอย่าพูดเดี๋ยวไปข่าวไอ้แจ็คไอ้สัตว์
ก็ถามไงถามแบบวงกว้างไงลุงว่าแบบคนดังอะไรเงี้ย
พอมีพี่
แต่น่าจะมีอยู่แล้วลุงเพราะว่าน้องมันนี่ไปแล้วนะระดับประเทศอะ ติด top ประเทศไปแล้วอะ
ใช่
อ๋อ
ไหนแจ็คมาโดนกับกูดิมีด่ามาดิ
ไม่มีใครอยู่แล้วว่าไม่มีใครอยู่
พี่ผมไม่มีลุงต้องไป training
ไหมครับ
เหรอ
ไปด้วยผมไปด้วย
ไป
มิ่งไปไหนอะ
ดีกว่า
มิ่งไปไหนอะ
รอมาดีกว่า
มีโดนยึดครับ
อ๋อไอปากฉลามที่ติด
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน